บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะโดยมีดิฉันค่ะทัศวรรณปัญญารักษานะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและวันนี้นะคะเช่นเคยเราจะได้รับเชิญนะคะจากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะวันนี้ คุณวนิชาน้อยผลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ล่ะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆก็คือเป็นเรื่องใกล้ๆตัวของเราเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยหรือทำอยู่บ่อยๆตรงจุดนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการขอโทษอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะคะ ฟังชื่อหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าขอโทษเนี่ยมีขอโทษ ไม่จริงด้วยเหรอ หรือมีขอโทษอย่างแท้จริงด้วยเหรอ ตรงจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งต่างกันยังไงตรงนี้วันนี้เราก็อาจจะมา คุยกันในส่วนของตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณทัศวรรณก่อนนะคะว่าเคยมีบ้างไหมที่มีคนทำผิดพลาดกับเราหรือเราทำผิดพลาดกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมีค่ะ
มีเนาะคืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นปกตินะคะในเรื่องของความผิดพลาดตรงนี้เนาะแล้วเวลาที่มีคนทำผิดกับคุณทัศวรรณเนี่ยคุณทัศวรรณรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ รู้สึกแย่นะ
รู้สึกแย่เนาะแล้วเราคาดหวังอะไรหรืออยากให้เขาทำยังไงกับเราเราถึงจะยกโทษให้หรือให้อภัย
ค่ะ ค่ะก็โดยทั่วไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอยากให้เขามาขอโทษนะคะ
ค่ะ มีบ้างไหมคะที่บางทีเนี่ย เราทำผิดกับเขาเราขอโทษเขาแต่เขาไม่หายโกรธแล้วก็ไม่ยกโทษให้หรือบางทีเขามาขอโทษเราแต่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้อภัยอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ต้องดูแล้วแต่เป็นกรณีไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการขอโทษอย่างแท้จริงนะคะซึ่งก่อนอื่นก็จะ
ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของความผิดพลาดก่อนนะคะว่าเนี่ยก่อนที่จะมีในเรื่องของการขอโทษเนี่ยคือส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในกรณีที่เราทำผิดนะคะหรือเกิดความผิดพลาดอาจจะทั้งที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งพอมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ใหญ่โตหรือเรื่องเล็กๆตรงจุดนี้นะคะซึ่งเมื่อเวลาที่เกิดความผิดพลาดขึ้นเนี่ย หลายๆคนก็มักจะคาดหวังให้ อีกฝ่ายหนึ่งขอโทษนะคะซึ่งการขอโทษตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นการ แสดงความรับผิดหรือแสดงความรับผิดชอบที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าอารมณ์เย็นลงหรือรู้สึกดีหรือสามารถให้อภัยตรงนี้ได้นะคะแต่บางครั้งเนี่ยการกล่าวคำขอโทษเนี่ยอาจจะเป็นการพูดเพื่อให้พ้นผิดหรือเป็นทำให้เรื่องนั้นจบลงโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้
ค่ะ จะมีหลายทีเหมือนกันที่เหมือนขอโทษส่งๆมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นพูดว่าขอโทษแต่ว่าบางที เราไม่ได้รับรู้ว่าเขาผิดอะไรเขารู้ไหมว่าเขาทำผิดอะไร
ค่ะ
เขาถึงขอโทษเราตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าไม่อยากให้อภัยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันในหัวข้อนี้
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็คือโดยส่วนตัวนะคะก็ได้ติดตาม เพจต่างๆใน Facebook ที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการให้ความรู้นะคะก็เลยไปเจอหัวข้อเรื่องนี้โดยบังเอิญซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ในเพจของเข็นเด็กขึ้นภูเขาซึ่งเป็นเกี่ยวกับจิตเวชเด็กนะคะตรงนี้แต่ว่าพออ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆในหัวข้อนี้เนี่ยสามารถปรับใช้ได้หลายกรณีนะคะก็เลยเอามาพูดคุยกันแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้ไป
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูข้อมูลตรงนี้ ในแหล่งข้อมูลอื่นๆนะคะก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อนี้เนี่ยหรือเทคนิคนี้เนี่ยเป็นหัวข้อนึงในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเพื่อลดความขัดแย้ง
ค่ะ
นะคะซึ่งพอดูไปแล้วเนี่ยก็ได้ไปเจอในเรื่องของงานวิจัยที่เขาได้มีการสำรวจหรือว่าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยเขาวิจัย เกี่ยวกับในระบบสาธารณสุขที่แพทย์อาจจะมีในเรื่องของการ วินิจฉัยที่ผิดพลาดหรือการทำการรักษาที่ผิดพลาดแล้วทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายหรือเป็นอันตรายกับชีวิตตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็คือในระบบของการรักษาหรือการให้บริการตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลหรือยอมรับความผิดพลาดตรงนี้แต่หลังๆเนี่ยเขาก็ได้มีการยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่าเนี่ยมนุษย์เนี่ยทำผิดพลาดได้ตรงจุดนี้แล้วก็
ค่ะ
นำความผิดพลาดตรงจุดนี้ค่ะมาปรับปรุงในเชิงระบบตรงจุดนี้เพื่อให้ ผู้ที่ทำงานผิดพลาดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดเผยข้อมูลแล้วจะได้มีการพัฒนาระบบตรงนี้ให้ดีขึ้นซึ่งพอได้มีการปรับปรุงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยพบว่าญาติและผู้ป่วยพึงพอใจตรงจุดนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีการนำเอาในเรื่องของการเปิดเผยความผิดพลาดแล้วก็การขอโทษตรงนี้มาใช้ในระบบตรงนี้ซึ่ง
ค่ะ
พบว่าหลังจากที่นำในเรื่องของการขอโทษตรงนี้มาใช้สถิติในเรื่องของการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในเรื่องของการรักษาที่ผิดพลาดตรงจุดนี้เนี่ยใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยลดลง ครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
นะคะหรือว่าในเรื่องของสถิติในการฟ้องร้องเนี่ยลดลงจาก261รายเหลือ144รายในช่วงเวลา ประมาณ5ปีตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถึงเป็นเรื่องที่ ใน การวิจัยตรงนี้มีการ เห็นความสำคัญในเรื่องของการขอโทษตรงนี้ก็เลยคิดว่าถ้าขนาดเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตแบบนั้นเนี่ยสามารถลดความขัดแย้งตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเราตรงนี้ก็น่าจะนำหลักการตรงนี้มาใช้ด้วยได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ตอนแรกเนี่ยอาจจะฟังดูเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
ในการดำรงชีวิตนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ฟังดูแล้วก็ยิ่งสำคัญนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการขอโทษเนี่ย ผู้วิจัยนะคะก็ได้กล่าวไว้ด้วยว่ามันเป็นการลดบาดแผลทางอารมณ์ของผู้สูญเสีย
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดโดยรวมว่าการขอโทษตรงนี้เนี่ยมันตั้งแต่เรื่องใหญ่จนถึงเรื่องเล็กตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตที่มีในเรื่องของการสูญเสียการขอโทษตรงนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการลดบาดแผลทางอารมณ์นะคะ ช่วยเยียวยาบาดแผลทางจิตใจแล้วก็ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยผู้ที่เกิดการสูญเสียเนี่ยสามารถที่จะให้อภัยแล้วก็ มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นได้ตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นในเรื่องของข้อมูลการวิจัยจากต่างประเทศนะคะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยตรงเนี้ยจากที่ลองไปดูมาก็คือมีการนำมาใช้เหมือนกันนะคะจากข้อมูลที่ดู
ค่ะ
ในหนังสือพิมพ์มติชนนะคะเมื่อปี 2553 เนาะก็ได้กล่าวถึงตรงนี้ไว้เหมือนกันว่ามีช่วงหนึ่งที่มีข่าวในเรื่องของการผ่าตัดต้อกระจก ผู้ป่วยแล้วก็เกิดการติดเชื้อแล้วก็มีผู้ที่มองไม่เห็น
ค่ะ
ประมาณ10รายตรงนี้ค่ะเขาก็ได้เอาตรงนี้เนี่ยมาใช้ในเรื่องของการขอโทษเป็นการไกล่เกลี่ยเพื่อลดความขัดแย้งตรงนี้นะคะซึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเราเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราด้วยตรงนี้มันก็น่าจะช่วยในเรื่องของการลดความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับ หัวหน้างานหรือว่า
ค่ะ
กับผู้ที่เราไม่อยากมีความขัดแย้งด้วยตรงนี้
ค่ะ
นะคะซึ่งหลักการตรงจุดนี้เนี่ยก็ จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นหลักการที่ยากหรือซับซ้อนแล้วทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอาจจะต้องมีหลักการในการพูดหลักการขอโทษหรือเปล่าคะวันนี้คุณวนิชามีมาบอกเราด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีมาแบ่งปันด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็คือเป็นหลักการคือจะมี4ข้อนะคะก็คืออันดับแรกเนี่ยก็คือเราต้องบอกว่าเราเสียใจ
ค่ะ
เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้คือที่2แล้วนะคะก็คือเสียใจอันที่2ก็คือ ในสิ่งที่เราได้ทำลงไป
ค่ะ
อันที่3ก็คือเราต้องบอกด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อันดับสุดท้ายก็คือเราก็ต้องยอมที่จะรับผิดชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงเบรกหลังเราจะมายกตัวอย่างเป็นข้อความให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันอีกทีนึงนะคะว่าจะเวลาพูดฟังหลักการตรงจุดเนี้ยเราอาจจะยังคิดไม่ออกว่าแล้วเวลาพูดเวลาเหตุการณ์จริงเนี่ยเราจะพูดหรือจะสื่อสารยังไงดีนะคะ
ค่ะ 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 เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังตัวอย่างกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เราก็พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
เฮ้ย กลุ้มใจ คิดมากไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
สมาริตันยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อน 053 225 977 225978 ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งทางเลือกที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เมื่อวิกฤตมาเยือนชีวิต ถูกปลดออกจากงาน ไม่มีเงินใช้หนี้ กลายเป็นคนพิการ สูญเสียคนรัก น้ำท่วมที่นา ไฟไหม้บ้าน
คุณจะเดินฝ่าข้ามวิกฤตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ถ้าไม่มีพลังสุขภาพจิต ค้นหาพลังสุขภาพจิต สร้างความอึดฮึดสู้ อยู่อย่างไม่แพ้เมื่อวิกฤตมาเยือน
ร่วมค้นหาพลังสุขภาพจิต โดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ทำอะไรอยู่จ้ะเธอ
ตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตอยู่นะ
แหมแค่เจ้านายประกาศยุบงานแผนกเดียวถึงกับต้องเช็คพลังสุขภาพจิตเชียวเหรอจ๊ะ
ก็เตรียมไว้ก่อนไงล่ะ ก่อนที่วิกฤตมันจะมาถึงตัว ถ้าสนใจนะ ก็คลิกเข้าไปเลยที่เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต ตรวจเช็คเองง่ายๆ มีคำแนะนำให้ด้วย
<coughs> อ้าวไม่ต้องเข้าเว็บไซต์แล้วผมมีมาแจกนะ เอาไปตรวจเช็คให้ครบกันทุกคนเลยนะอ้อแล้วอย่าลืมตรวจเช็คงานให้เสร็จตามที่สั่งด้วยล่ะ
ค่ะเจ้านาย
เจ้านาย
ร่วมตรวจเช็คพลังสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข www.dmh.go.th
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณวนิชาน้อยผลค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ
การขอโทษอย่างแท้จริง
การขอโทษอย่างแท้จริง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างขอทวนหลักการที่พูดไปเมื่อกี้นะคะก็คืออันดับแรกเราก็ต้องบอกในเรื่องของความเสียใจของเรานะคะอันที่2ก็คือเสียใจก็คือเสียใจกับอะไรก็คือ
ค่ะ
เรื่องอะไรที่เราทำลงไป เราก็ต้องบอกด้วยนะคะอันที่3ก็คือแล้วมันทำให้อีกคนนึงเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงก็คือ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าจะทำให้เราเหมือนรับรู้อารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นการสะท้อนแล้วก็เข้าใจอีกคนนึงว่าการกระทำของเราเนี่ยมีผลต่ออารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งยังไงตรงนี้
ค่ะ
มันก็คือเหมือนกับถ้าเราเป็นคนฟังแล้วมีคนรู้ว่าเรากำลังเสียใจมีคนรู้ว่าเรากำลังไม่สบายใจอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณทัศวรรณรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเขารู้นี่ก็โอเคนะคะที่แบบเอออย่างน้อยเขาก็ยังรู้ว่าเรารู้สึกยังไง
อืมค่ะ
เหมือนมีคนมาสนใจใส่ใจค่ะ
ค่ะก็คือเขาสามารถที่จะรับรู้หรือสะท้อนอารมณ์ของเราได้นะคะก็ ในส่วนที่4ก็คือ การรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้ว่าจะทำยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เกิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยใน4ส่วนเนี่ยส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนที่อย่างที่บอกว่าเป็นส่วนที่น่าสนใจเพราะว่าจะเป็นการสะท้อนถึงความรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขารับรู้ความรู้สึกของเราเขารับรู้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยทำให้มีผลกระทบทางด้านอารมณ์จิตใจกับเรายังไงบ้างนะคะคือถ้าพูดง่ายๆคือรู้ว่ากำลังขอโทษในเรื่องอะไร
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปในช่วงแรกๆว่ามีบางครั้งเหมือนกันที่การขอโทษแต่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น การขอโทษแล้วไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะให้อภัย หรือบางทีการขอโทษแล้วมันเป็นเพียงที่ทำให้เขาพ้นผิดไปให้เรื่องนั้นจบโดยที่ไม่ได้สนใจอารมณ์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นในอันที่3เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการรับรู้อารมณ์แล้วก็สะท้อนอารมณ์ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการรับผิดชอบสิ่งที่เราได้กระทำลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะสร้างความรู้สึกให้อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นว่าเขาได้ยอมรับผิดจริงๆแล้วก็รู้สึกที่จะอยากให้อภัย
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นการวางแผนแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำผิดพลาดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าฟังในเบรกแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่กว้างแล้วเป็นเรื่องที่ใช้ ใน วิชาการในเรื่องของทางการแพทย์หรือในเรื่องของ สิ่งที่ต้องเป็นวิชาการเป็นองค์กรหรืออะไรต่างๆแต่ตรงจุดนี้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะปรับใช้ตรงจุดนี้ได้ในชีวิตประจำวันกับครอบครัวกับคนใกล้ชิดหรือ กับคนที่ เป็นคนบุคคลสำคัญของเราตรงจุดนี้เพื่อลดในเรื่องของความขัดแย้งตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ พูดถึงการขอโทษเนี่ยเหมือนการทำลายทิฐิของตัวเองด้วยนะที่จะ
ค่ะ
ยอมขอโทษคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งอย่างที่คุณทัศวรรณบอกมาเนาะก็คือมันเหมือนเป็นการที่จะลดทิฐิตรงนี้เนาะแต่ถ้าเราขอโทษใช้คำว่าขอโทษอย่างเดียวตรงจุดนี้มันก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบหรือการเข้าใจสิ่งที่เราทำไปตรงจุดนี้บางคนพูดคำว่าขอโทษบ่อยจนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
อะไรละ
ค่ะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือกับคำพูดคำนี้ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าในเรื่องของหลักการตรงนี้จริงๆเราก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ
ค่ะ มีตัวอย่างไหมคะว่าเราควรจะพูดขอโทษอย่างไร
ค่ะก็ถ้าเป็นตัวอย่างที่ยกให้เห็นนะคะก็คือสมมุติสถานการณ์เนาะในครอบครัว อาจจะเป็นว่า ลูกมากลับบ้านดึกกลับบ้านช้าตรงจุดนี้ในขณะที่รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่เป็นห่วงแล้วก็พ่อแม่รอกินข้าวด้วยอะไรต่างๆตรงจุดเนี้ยเราก็อาจจะ
ค่ะ
กลับไปเราอาจจะต้องบอกว่าหนูขอโทษเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กลับบ้านช้าแล้วก็ทำให้แม่เป็นห่วง
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะพยายามที่จะกลับให้ตรงเวลามากขึ้นค่ะเพียงคำพูดตรงนี้เนี่ย
อืมค่ะ
มันก็คือองค์ประกอบครบละคือหลายคนพอเห็นว่ามีสี่หลักการก็จะรู้สึกว่ามันต้องเป็นคำพูดที่ยาวมากๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ยากมากแต่อย่างที่ยกตัวอย่างไปแค่บอกว่าเนี่ยขอโทษเสียใจกับการที่เรากลับบ้านช้าแล้วก็ทำให้แม่เป็นห่วงต่อไปนี้เนี่ยจะพยายามกลับให้ตรงเวลา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือครบองค์ประกอบละ
อืมค่ะ
นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าบางทีเราไม่ได้พูดตรงนี้แต่เราอ้างเหตุผลอื่นๆที่มันไม่ตรงประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ฟังก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากที่จะรับฟังหรือบางทีเนี่ยอาจจะทำให้โมโหมากขึ้นตรงนี้นะคะหรือถ้าอีกสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่น
ค่ะ
เราอาจจะเข้าใจ อีกคนนึงผิดหรือเข้าใจเพื่อนเราผิดหรือเข้าใจคนที่ทำงานเราผิดหรือหัวหน้าเข้าใจลูกน้องผิดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะบอกว่าฉันเสียใจที่เข้าใจคุณผิดและทำให้คุณเสียใจ ต่อไปเนี่ยจะพยายามตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจก่
ค่ะ
อนที่จะตัดสินคุณแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็ครบองค์ประกอบแล้วก็คือบอกในเรื่องของว่าเราเสียใจนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้เราทำลงไปก็คือการที่เข้าใจเขาผิดนะคะแล้วก็ สะท้อนอารมณ์ก็คือ พอเราเข้าใจเขาผิดทำให้เขาเสียใจ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะรับผิดชอบก็คือต่อไปเนี่ยเราจะตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินหรือก่อนที่จะ มาว่าเขาหรือเข้าใจเขาผิดตรงจุดนี้อันนี้ก็คือก็ครบองค์ประกอบละ
ค่ะ
พอฟังแบบเนี้ยคุณทัศวรรณคิดว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของหลักการตรงนี้ยากเกินไปไหมหรือว่าสามารถที่จะปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ไม่ยากนะคะมี4ถึงแม้จะมี4ข้อเนี่ยก็สามารถพูดได้ในรวมๆได้ในครั้งเดียวนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะสำคัญที่ว่าเรามีความจริงใจที่อยากจะขอโทษกับเขาจริงๆด้วย
ค่ะก็คือบางทีเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้เราอาจจะฝึกที่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างตอนนี้ก็พยายามจะฝึกอย่างบางทีเนี่ยนัดคนไข้ไว้แล้วคือ
ค่ะ
เคสแรกยังทำไม่เสร็จคนไข้อีกเคสนึงรออาจจะรอครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็คือพยายามที่จะบอกน้องจิตขอโทษที่มาช้าแล้วทำให้คุณ รอนานต่อไปเนี่ยจะพยายามที่จะ นัดให้ตรงเวลาแล้วก็เสร็จเคสให้ตรงเวลามากขึ้นตรงนี้ก็คือพยายามจะฝึกพูดเหมือนกันในเหตุการณ์ที่
ค่ะ
ง่ายๆในชีวิตประจำวันตรงนี้นะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังได้ฟังแล้วนะคะก็ไม่ยากนะคะก็อาจจะไปลองฝึกดูนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือส่วนสำคัญก็คือจะช่วยลดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นแทนที่อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้แทนที่ว่าคนไข้จะรู้สึกโมโหหรือหงุดหงิดที่เรา
ค่ะ
มาช้า แต่ตรงเนี้ยพอเราใช้คำพูดหรือขอโทษตรงจุดเนี้ยหลายครั้งที่ลองก็ได้ผลคนไข้ก็แทนที่จะโกรธหงุดหงิดคือจากบางทีเราดูสีหน้าแล้วดูสีหน้าคือ น่าจะกังวลเครียดแล้วก็ไม่พอใจแต่พอพูดคำนี้ออกไปแล้วคนไข้ ก็ยิ้มได้แล้วก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
รอไปนั่งรอไปก็ดูทีวีไปไม่ได้นานตรงจุดนี้ทั้งที่เราก็รู้สึกว่ามันนานเหมือนกันตรงนี้ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลก็เลยอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ฟังลองเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน ในครอบครัวในที่ทำงานหรือว่ากับเพื่อนของเราเอง
ค่ะมียกตัวอย่างอีกไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเป็นสถานการณ์อาจจะเมื่อคืนดูละครเนาะตรงจุดนี้อาจจะมีในเรื่องของการทำร้ายหรืออะไรต่างๆสมมุติแม่
ค่ะ
ไปตีลูกตรงจุดเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการลงโทษที่รุนแรงตรงนี้เราก็อาจจะบอกว่าแม่เสียใจกับ กับ สิ่งที่ทำลงไปก็คือการตีลูกที่รุนแรงซึ่งทำให้ลูกเจ็บแล้วก็เสียใจต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปเราจะมาคุยกันด้วยเหตุผล
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นสถานการณ์ระหว่างแม่ลูกหรือในที่ทำงานตรงจุดนี้อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปประชุมล่าช้าตรงจุดนี้เราเลทอาจจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตามตรงจุดนี้เนี่ยแทนที่เราจะอ้างเหตุผลมากมายตรงจุดนี้ก็อาจจะใช้ในเรื่องของการขอโทษไปเลยก็ได้ว่าเนี่ยขอโทษแล้วก็เสียใจที่มาประชุมช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ย ต้องรอหรือในทำให้ทุกคน เป็นกังวลที่ไม่สามารถที่จะเริ่มประชุมได้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คือจะพยายามมาให้เร็วมากขึ้นแล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยมีงานอะไรที่ได้ประชุมกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็ สามารถที่จะรับไปทำหรือ รับตรงจุดนี้มาทำความเข้าใจได้ตรงจุดนี้ค่ะก็คือเป็นในเรื่องของการบอกทั้งการขอโทษแล้วก็
ค่ะ
รู้ด้วยว่าตัวเองทำอะไรลงไปก็คือการที่เรามาช้าแล้วก็การมาช้าของเราทำให้เป็นยังไงบ้างอาจจะทำให้ คนในที่ประชุมเกิดความหงุดหงิดกังวลใจที่การประชุมไม่สามารถที่จะเริ่มได้เพราะว่าคนยังไม่ครบ
ค่ะ
การรับผิดชอบของเราก็คือเราสามารถที่จะเดี๋ยวจะตามไปดูหัวข้อที่ได้พูดคุยกันไปแล้วแล้วก็จะทำตามนั้นถ้าไม่เข้าใจอะไรก็อาจจะสอบถามเพิ่มเติมอันนี้ก็คือในเรื่องของการแก้ไขตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้คุณวนิชาพูดถึงยกตัวอย่างถึง แม่สอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีวิธีการที่จะปลูกฝังให้เด็กๆ กล่าวคำขอโทษไหม
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆนะคะส่วนหนึ่งก็คือพ่อแม่ก็ต้องเป็นตัวแบบ
ค่ะ
ตรงนี้เนาะในการที่คือบางคนพ่อแม่บางคนก็คือ รู้สึกว่าไม่ อายที่จะขอโทษลูก
ค่ะ
ก่อนหรืออะไรต่างๆตรงนี้แต่จริงๆตรงเนี้ยมันก็คือการทำเป็นตัวแบบบางทีเราหงุดหงิดมาจากที่ทำงานแล้วเกิด ลูก ไม่เชื่อฟังหรือว่า ร้องไห้หรือดื้อมากหรืออะไรต่างๆลูกเล็กๆตรงจุดนี้เนี่ยแล้วเราเผลอไปตีลูกตรงจุดเนี้ยก็อาจจะต้องบอกไปเลยว่าเนี่ยแม่ขอโทษเสียใจ ที่ได้ตีลูกแล้วก็ทำให้ลูกเจ็บแล้วก็เสียใจคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ใช้อารมณ์ละเราจะมาพูดคุยกันด้วยเหตุผลตรงนี้ก็คือจะเป็นการให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยว่าการขอโทษตรงจุดเนี้ยขนาดแม่พ่อแม่เนี่ยทำผิดก็ยังสามารถที่จะขอโทษเราได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเช่นทำผิดพลาดทำให้เพื่อนทำผิดกับเพื่อนตรงจุดเนี้ยเขาก็จะได้เอาไปใช้ตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
การที่เราเป็นตัวแบบให้กับลูกตรงจุดนี้ในเรื่องของการพูดคุยการขอโทษอะไรต่างๆตรงจุดนี้ก็จะเป็นตัวแบบให้กับเขาด้วย
ค่ะ
แต่นอกจากเป็นตัวแบบแล้วเนี่ยอาจจะร่วมไปกับการสอนหรือการให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยว่าใน อะไรคือผิดอะไรคือถูกอะไรคือกฎเกณฑ์ที่ต้องปฏิบัติตามถ้าไม่ปฏิบัติตามสิ่งเหล่านี้ตรงจุดนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างเราต้องรับผิดชอบยังไงบ้างก็คือใช้การสอนควบคู่กับการทำเป็นตัวแบบให้ลูกดู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะคุณวนิชามีอะไร สรุปทิ้งท้ายไหมคะ
อืม ถ้าสรุปก็ขอสรุปเป็นในส่วนของ การขอโทษแล้วก็การให้อภัยนะคะก็จะขออ้างอิงในส่วนที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชได้กล่าวไว้เนาะว่า
ค่ะ
เวลาโกรธแล้วหายโกรธเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมดาละแต่ถ้าเกิดว่าโกรธแล้วหายโกรธเพราะว่าให้อภัยได้ตรงจุดเนี้ยก็ถือว่าเป็นการบริหารจิตใจตรงจุดนี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า รู้สึกดีกับตัวเองตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มีคนทำผิดพลาดกับเราแล้วเขาสามารถที่จะขอโทษเราได้ตรงนี้เราสามารถที่จะให้อภัยเขาได้ตรงจุดเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือการ ถ้าโกรธแล้วหายโกรธโดยที่ให้เวลาผ่านไปแต่ว่าไม่ให้อภัยตรงจุดเนี้ยความขัดแย้งมันก็อาจจะยังเกิดขึ้นในจิตใจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้า ได้รับคำขอโทษแล้วตรงจุดเนี้ยเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ให้อภัยด้วยหรือเวลามีอะไรผิดพลาดแล้วเรากล่าวคำขอโทษแล้วตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าในส่วนของตรงเนี้ยเราได้ทำเต็มที่ละ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้รับการให้อภัยก็อาจจะไม่ต้องคาดหวังตรงจุดนี้เนาะเพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจตามมา
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับการ
ค่ะ
ขอโทษอย่างจริงใจนะคะแล้วก็
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการให้อภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณวนิชาน้อยผลค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี